อ๊บปั๊บอ้าว กระโดดจุ้มเลยอ้าว ผ่านผ่านผ่านอ่ากอดเชือกไปกอดเชือกไป กอดเชือกไป อ่า อ่าพี่มี่ผ่านยาย่าผ่าน อ่า พี่พิมเสียหลัก เก่งมากเก่งมากเก่งมาก อ่าพี่อ่องประคองน้องเพชรด้วยนะ เออเก่งมากเก่งมาก สถานีสุดท้ายก่อนที่จะ เดินทางกลับบ้านนะ พี่พิมพ์เป็นไงพี่พิมพ์ พี่พิมพ์ไหวไหมโอ้โห พี่พิมมี่นำริ้วเลยพี่พิมมี่นำริ้วเลย เออเก่งมากเพชรเก่งมากเพชรเก่งมาก เพชรเก่งมากครับเพชรเก่งมากโอ้โหพี่พิมมี่ถึงที่หนึ่งเลยเยี่ยมมากลูกเยี่ยมมากเยี่ยมมาก อ่า พี่พิมพี่พิม โอ้เพชรก็ล่วง